คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดของพี่เอิร์น - พีระพงษ์ เรือนนินทร์นะครับผู้รักษาประตูสโมสรเมืองทองของเรานะครับวันนี้พี่เอิร์นมีอายุครบ 28 ปีพอดิบพอดีนะครับเรามาร่วม Happy Birthday ให้กับพี่เอิร์น - พีระพงษ์ เรือนนินทร์กันดีกว่านะครับ
Birthday นู่นนู่นเนี่ยผม
ไปมอบหน่อยมอบหน่อย
วันเกิดคุณอ่ะวันเกิดคุณอ่ะ
มอบหน่อย เอาเป่าหน่อยเป่าหน่อย
เดี๋ยว เอามา Happy birthday
ต้องเป่าไงเป่าไงเป่าไง
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ฮะ
ในฐานะเป็นผู้ใหญ่
นู่นไงนู่นไงต้องให้พี่
<laughs>
ต้องให้พี่ตองแล้ว
นี่ต้องให้พี่ตองต้องให้พี่ตอง
ต้องให้พี่ตองแล้วแต่เค้กเอาให้ผมนะ
หนักเลยอ่ะ
พี่ตองอวยพรให้ผมนะครับ
ไม่เอาเอง
ก็ขอให้เอิญมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็หายเจ็บกลับมาเป็นกำลังของเมืองทองไวๆขอบคุณสำหรับเค้กด้วย
จุดไป เป่าไปแล้ว
แล้วเค้กอันนี้มันเล็กไปนะมันไม่เต็ม
ไม่โดน
ครับเอิญโชคดีโชคดีโชคดี
ดูมือสั่นๆนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับเอิร์นฮะ Happy Birthday ครับเอิร์น
ครับ
มันอายุกี่ขวบแล้วครับ
ปีนี้28ครับ
28นะครับทำอะไรบ้างกับวันเกิดของเราในวันนี้ฮะ
ก็ น่าจะไปกินข้าวนิดหน่อยครับ
อ่าฮะ
3 ทุ่ม 4 ทุ่มกลับ <chuckles>
<laughs> ไม่ได้ซื้ออะไรให้กับตัวเอง
ไม่ครับ
ขอแค่ให้การบาดเจ็บมันกลับมาดีที่สุดถือว่าเป็นของขวัญ
ใช่ใช่ครับ อยากแบบอยากรีบแบบ เขาเรียกว่าอะไรพี่แบบ
อืม
เพิ่มสมรรถภาพตัวเองไปเรื่อยๆครับ
อา ครับวันนี้ก็เห็นนะพี่ตองจัดหนักให้นะ
โอ้โฮขาเบาเลยครับ
<chuckles> ขาเบาเลยอะฝากถึงแฟนคลับหน่อยพี่โพสต์เข้าไปในสโมสรก็มีคนมาอวยพรเยอะมากเลยตอนนี้ก็ฝากขอบคุณแฟนคลับนิดหนึ่งครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคำอวยพรทุกคำนะครับก็ขอให้
ครับ
แบบย้อนคำอวยพรที่อวยพรให้ผมกลับไปหาทุกท่านด้วยครับก็แบ่งๆกันไปครับ
อา อา ครับวันนี้วันเกิดนะครับงี้ก็ว้าวุ่นสิวันเกิด
<laughs> ไม่น่าว้าวุ่น <chuckles>
<laughs> โอเค
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ Happy Birthday ครับ
สุขสันต์วันเกิดครับ
ก็ขอให้พี่เอิญมีความสุขมากๆนะครับในวันครบรอบวันเกิดวันนี้นะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะฮะ Happy Birthday นะครับพี่เอิญมีความสุขมากๆนะครับในวันครบรอบวันเกิดวันนี้นะครับ